วันนี้เราพามาสวนส้มนะครับ The Orange Farm อ่านว่าอะไรไม่รู้ข้างบน จินจูใช่ไหม ครับผม ค่าเข้าคนละเท่าไหร่เอ่ย
ผู้ใหญ่ท่านละ50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะตะกร้าให้เป็นพอถ่ายรูปฟรีนะคะ
ครับ มีชุดให้เช่าด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีชุดให้เช่า มีรองเท้า มีอะไรให้เช่าด้วยนะครับ คือมี prop ให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ห้องน้ำที่นี่ก็มีนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำก็มีนะ ครับ สะดวกสบายนะครับผม
เอาน้ำส้มคั้นสองแก้วครับ
อุ้ย สเปกเลย
ทุกคน สวนส้มที่นี่คือปังมาก <laughs> โหแบบ คือวิวเทพมากอะครับ น้ำส้มเขาก็อร่อยมาก จินจูนะครับ The Orange Farm ว้าว สุดยอด มาสวนส้มทั้งทีทุกคนนี่คือส้มสดๆจากต้นนะครับ เนี่ยครับ นี่คือส้มสดๆจากต้น ส้มเขียวหวาน โอ้ย ส้มเขียวหวานนะครับโห มีมะม่วงด้วย มะม่วงลูกใหญ่มาก โหสีม่วงเลยนะครับ ลูกใหญ่มาก เขาน่าจะให้กินเนาะ ทุกคนเก็บส้มกัน เก็บส้มกัน โอ้ยมาเก็บส้มกันครับ เก็บส้มกัน โอ้แดงมากเลย เหมือนเราเห็นอะไรแวบๆตรงนี้นะครับทุกคน อ๋อ ที่ถ่ายรูปนะครับ คือที่นี่ที่ถ่ายรูปเยอะมาก เขาทำ prop ให้ดีมากเลย อันนี้จะเป็นเหมือนบ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำจริงๆด้วย ไม่ใช่เหมือนนะครับ บ่อน้ำ อันนี้บรรยากาศหน้าฝนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะมาแบบ หน้าหนาว อาจจะไม่ได้เจอแบบนี้นะครับ ที่นี่นะครับ ค่าเข้าคนละ 50 บาทนะครับทุกคน ค่าเข้าคนละ 50 บาทนะครับ เขาจะมี prop ให้ด้วยนะครับ มีตะกงตะกร้าให้ด้วยนะครับทุกคน เป็น prop นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พามาเที่ยวสวนส้มจินจูนะครับผมอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่แถวๆม่อนแจ่มเนาะไม่ไกลกันมากนะครับยังไงใครที่ขึ้นมาเที่ยวม่อนแจ่มก็แวะมาเล่นที่นี่ได้นะครับบรรยากาศดีมากก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย